ค่ะ ส่วน AP 3 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กิฟต์เซตที่เราได้มา พร้อมมูหลานนะคะ ที่ฟาร์มจากฟาร์มวันที่เรา ไปรับมูหลานมีอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นถังสีชมพู เพราะว่ามูหลานเป็นตัวเพศเมียนะคะ ก็ ในถังนี้ก็จะมี ชิ้นแรกนี้ก็จะเป็นผ้าห่มนะคะ ที่เขาจะ ก่อนที่เราไปรับมูหลานเขาจะไว้ให้แม่กับ พ่อของเขาแล้วก็พี่น้องของเขานอนนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองจะมีกลิ่น ที่ติดมานะคะ เพราะว่าจะทำให้ลูกหมาไม่คิดถึงบ้านในวันแรกนะคะ จะรู้สึกเหมือนเขา มีครอบครัว มาด้วยนะคะ ในคืนแรกที่นอน เราก็ใช้ผ้าผืนนี้อุ้มเขามาขึ้นรถนะคะ กลิ่นยังติดอยู่นะคะ ส่วน ชิ้นที่2ต่อไปนะคะ เป็นผ้า เป็นสายเชือกของสุนัขนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำแต่ของเราซื้อมาให้ใหม่แล้วนะคะ เป็นสีฟ้าเขียวให้เป็นเซตนะคะ ตัวนี้ยังใหม่อยู่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะ เป็นของเล่นนะคะ ตัวนี้เป็นสำหรับ ลูกสุนัขที่ใช้ปากกัดนะคะสำหรับฝึก ให้ ใช้ฟันนะคะ ก็เป็นผ้านะคะ และนี่ก็เป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ มูหลานก็ชอบเล่น นะคะ ในช่วงหลังๆนะคะ <coughs> ตอนมาแรกๆฟันเขาจะมีมองแทบไม่เห็นเลยนะคะ เพราะว่าเล็กๆมาก ส่วนชิ้นต่อไปตัวนี้ก็สำหรับฟันเหมือนกัน แต่กลิ่นของมันจะคล้ายๆเบคอน มูหลานชอบมากนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะใช้เหมือนนวดเหงือกแล้วก็บำรุงฟันนะคะ เขาจะชอบกัด
อยู่ ที่เป็น เนี่ย แต่ยิ่งกัดก็ยิ่งจะเริ่มเล็กลงใช่ไหม แล้วก็ อันนี้เป็นลูกบอลก็เป็น อันนี้หนึ่งครั้งแรกของเมื่อวาน คือเมื่อวานเป็น หมาพันธุ์เป็น ฟินแลนด์ก็เป็น ที่เขียว ก็เป็นตัวเดียวนะคะ แล้วก็ อันนี้คือเป็นของขวัญ ตอนแรกที่ใส่ให้มูลานคือ มันใส่ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันใหญ่มาก เราก็ต้องใส่ถุงไม่อยู่ ถุงอยู่ ก็ยังใหญ่อยู่นะคะแต่ว่ามัน ถุงไม่ได้นะคะเพราะว่า มัน อันนี้ก็ใส่ไม่ได้ ก็จะไม่เรียบร้อยหน่อยค่ะ พอเห็นถ้าดูแล้วก็จะรู้อะค่ะว่า ไม่พอดี นะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้เป็น แล้วก็ ก่อนที่จะไป รับมูหลานซื้อรองเท้า เป็นสีเขียวนะคะเพราะว่า เราซื้อตอนแรกจะซื้อสายสีชมพู แต่ว่า สีเขียวนะคะเพราะว่าไม่อยากใส่สีชมพู ทีนี้ชุดใหญ่ก่อนก็เลยใส่เป็นสีเขียว ก็คือเป็นสีชมพู ก็คือชุด ของ ค่ะ แต่ สีเขียวแล้วก็ มี สีน้ำเงินด้วยนะคะ เวลาที่เราไปที่ไหนเรา เรา อยู่แล้ว ออก อยู่ในสนาม แล้วก็ ก็ได้ ตัวอย่างมานะคะคือนี่เป็นอาหารสำหรับ เด็กกิน แล้วก็ เด็กก็ ที่เรา ที่มี รถ แกะ มี สำหรับเด็ก ก็ประมาณ4 วีคจนถึง10เดือนนะคะ4อาทิตย์ เป็นของขวัญ วันเกิดวันคริสต์มาสให้กับครอบครัวของเรา
ค่ะนี่ก็คือ gift set ทั้งหมดนะคะที่เราได้มานะคะวันที่เราไปรับมูลานนะคะ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปจนจบนะคะแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามมูลานและครอบครัวของเราด้วยนะคะ แล้วเราก็จะนำคลิปใหม่ๆที่เกี่ยวกับมูลาน มาลงนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามมูลานได้ที่ Instagram นะคะมูลาน Dog Diary 3659 ที่ Instagram นะคะ แล้วก็มี ที่ใน TikTok ด้วยนะคะ ใช้ชื่อเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ติดตามเราที่ YouTube นะคะ ขอบคุณมากนะคะ